สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับผม ก็เพิ่งกรีดยางเสร็จนะพี่ๆเนี่ย นี่ฮะ บรรยากาศเช้าๆนี่ฮะพี่ๆทำนาปลูกข้าวไว้ยากแล้วนะฮะ หารถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวนี่ยากกว่าฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเขียวๆเนี่ย ข้าวมันจะงอกมาแล้วนะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะที่เป็นเห็น เขียวๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ยฮะเนี่ยฮะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ผมลงคลิปนะฮะ จนป่านนี้ก็ยังไม่มีรถเกี่ยวมาเกี่ยวเลยนะฮะ ก็คือว่าเจ้าของเขาอาจจะหารถเกี่ยวยังไม่ได้นะฮะ เนี่ยฮะ ลองสังเกตดูข้าวเนี่ยฮะ แห้งจนไม่รู้จะแห้งยังไงแล้วนะฮะ เนี่ยไอตัวที่จะ ขึ้นมาเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยจะขึ้นมาก็เยอะแยะฮะนะฮะ ดูฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะแกะยางไปด้วยแล้วไอ้กรีดยางไปด้วยแล้วก็แกะยางไปด้วยฮะนี่ฮะ เดี๋ยวก็จะไปเอาซาเล้งมาขน กลับอีกเหมือนเดิมนะฮะ นะฮะ เมื่อวานก็มี แต่ละสวนเขาก็เก็บ เก็บไปบางส่วนแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นวันอังคาร แต่วันนี้ผมมาแกะวันพุธนะฮะเนี่ยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปเอารถมาเก็บขี้ยางต่อนะพี่ๆสวัสดีครับผม